เราจะมาต้มกระดูกหมูกันครับผม เตาเฮาอยู่ข้างนอกครับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัวครับ แซ่บก็แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งนัว เขาบอก โอ้ย มีคนปลุกเลย แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไปครับ โอ้ ร้อน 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 ปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็รอมันสุก ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ถึงเวลากินข้าวแล้วครับ ต้มกระดูกหมูสุกแล้วครับผม นี่ครับ เบิ่งตอนมันครับ โคลเคลเลย อื้อหือ หวานฉ่ำ เค็มเค็ม แซ่บอีหลีเด้อ EP นี้ ก็แซ่บเด้ นัวเด้ EP นี้ หมูแพงกินกระดูกมันก็ได้ มีวิตามินคือกันตั๊ว มันก็แซ่บคือกันตัวนี้เนาะ นึกว่าบ่แซ่บ แซ่บ EP นี้แซ่บอย่างแฮงเลย มีส้มปลาตะเพียนครับ ส้มปลาตะเพียนน้อย แซ่บอีหลี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดซับสไครบ์ด้วยครับ